เสร็จ เสร็จแล้ว ยัง เทสระบบก่อน โอเค ใช้ได้ปกติ โอเค โอเค แล้วเราก็มาประกอบนี่ ถึงซื่อๆนี่
นี่แก้วนี่ทางนี้
เออ
มันจะมีหมองดึงอยู่นี่ไง
อ๋อ
ทานมันบวม โอเค
โอเค ใส่นี่ไว้ เจ้าสิเป็นคนเฮ็ดคือเก่าหั่นน่ะ
บ่บ่บ่คอยบอกเจ้าเลยไปติดกาวเลยนี่ แก้ตัวนี้ออก
เออ
มันเป็นกาวตัวนี้บ่ต้องเอาออกนะแก้แค่ขอแค่เอาตัวจอออกก็พอ แค่นี้
เออ
เออเอาจอออกนี่เป็นจอ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นสายแพร่ศาสตร์
อ๋อ
แค่นี้จบแล้วบอกงานจอด้วยบัด
แกะจั่งใดบัดเทื่อนี้ หั่นเด้หรือตัวใด
เมื่อไหร่หนูใส่มีด
ขูดกาวออกบ่
อืม
ไหนดูห้อยกาวหน่อย
อืม อืม ขาว ขาว ขูดกาวออก ได้ไหม
ปิดไฟได้บ่มัน
บ่เห็น สร้างบ่เห็น เนี่ย อ่ะ เอ๊ะทำไมไม่อยู่ อืม
มันเป็นแม่เหล็กบ่
อืม
ฮะ
อืม แล้วก็แบต เทสว่าหน้าจอใช้ได้ไหม นี่ กดเปิดตรงนี้ นี่ไงเห็นไหม เห็นไหมขึ้นแล้ว
หันถูกทางอยู่บ่
โอเค โอเค แล้วเราก็แกะแบต โอเคปะ
อืมปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อนจั่งแกะ
แกะเลย แล้วมันก็หลับ แปลว่า ใช้ได้ แปลว่าโอเคแล้ว
แปะกาวแม่แปะกาว กาวกับแบต
แล้วเราก็ต้อง มาใส่หน้าจอ ก่อนอื่นก็มาแกะ แกะนี่ก่อน แกะฟิล์มตัวนี้ออกก่อน
เป็นกาวแม่นบ่
อืม
หันหันให้ถูกทางเด้อ
แกะนี่ออก ตัวนี้ไปแกะทีหลัง ทำไมมันแกะยากจังวะ
ต้องแกะพอแล้ว สิบาดหน้าจอ
แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย ไว้ ไหนกาว นี่คือกาว ต้องดูด้วยเซ็นเซอร์อยู่ตรงไหน เอาตรงนี้ออกมาก่อน เราจะหยอดแค่ขอบเนี่ยไม่ให้มันลงไป เซ็นเซอร์ตัวนี้ห้ามหยอด ดูเซ็นเซอร์ปึ๊บ โอเค
ระวังโดนกล่อง
ต้องดู ไม่ต้องเยอะนะบางๆ ไม่ต้องเยอะ
เอาไปติดทางในนำ
ไม่ แค่นี้ นี่ ฝั่งนี้ได้แล้ว กินเหมือน สาม เค เลย นี่ มือใหม่อาจจะไม่เซียนนะครับ ห้ามบูดี้นะ อันแรกหัดทำ
ครั้งแรก
โอเค แล้วเราก็ ใส่นี่เข้าไปเลย
หันให้ถืกทางกล่องอยู่ไส
ฝั่งนี้ ปึ๊บใส่เข้าไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บลงล็อก ลงล็อกลงล็อก ล็อกล็อก แล้วก็หนังยางรัดไว้ ทั้งสี่มุมเลยนะ
บ่ใส่แบตก่อนเหรอ
ไม่ยัง เราเทสแล้วไงเมื่อกี้นี้
เอาให้มันแห้งก่อนบ่จั่งใส่
ใช่
ถิ้มไว้โดนบ่
สองชั่วโมง รัดให้แน่นนะครับ รัดให้แน่น รัดเยอะๆเลยครับ
ทีละสองทีละ ทีละเส้นมันสิเป็นไว้ทีละสองเส้น หยิบทีละสอง ก็เช็ดกาวออกนำ
รัดไปเลย ให้แน่นๆ
กาวมันมันเลอะอยู่บ่
เราก็ใส่สายแพรเข้าไปเลย บัตรเขายากเขาง่ายกันเว้ย อ่าโอเคเข้าแล้ว ใส่นี่แล้ว นี่ ตัวนี้แบบ ใส่แบตเข้าไปเลย เทสระบบ เสร็จ เสร็จแล้ว ยัง เทสระบบก่อน โอเค ใช้ได้ปกติ โอเค โอเค แล้วเราก็มาประกอบนี่
อย่าบอกนะบ่ลงหรอก
โอเค เก็บตัวนี้เข้านี่ นี่เข้านี่
จิ้มเหรอ
อ่ะ ใส่เนี่ย